ตัวนี้คือพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ไก่ต่อเรานะครับ ผสมธรรมชาตินะครับไม่ขังครับ พ่อเขาจะสวยมากแล้วนะครับเสียงดีเสียงตัดนะครับตัวนี้ ตัวนี้เสียงตัดนะครับ เสียงที่ขันนี่เป็นเสียงไก่ดำนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ขันนะครับตอนนี้ ตัวนี้ไม่มีเดือย ตัวนี้ไม่มีเดือยนะครับ เข้าตำรานะครับไก่หมานไก่ไม่มีเดือยไก่หมานนะครับ ไก่ต่อหูขาวนะครับตัวนี้ ไก่ต่อหูขาว เสียงตัดเสียงดีมากเลยนะครับตัวนี้ เราดูลูกเขานะครับ ลูกเขาสี่ตัวแต่ตัวผู้สองตัวนะครับ เราดูตอนโตนะครับว่าเสียงจะเหมือนพ่อเขาหรือเปล่า เขามีผลงานแล้วนะครับ ออกลูกแล้วนะครับตัวนี้ผสมธรรมชาตินะครับตัวนี้ นี่ไงครับเสียงเขาเสียงหล่อนะครับตัวนี้เสียงหล่อ ต่อเข้าแน่นอนครับตัวนี้ นี่เสียงเขาเสียงหล่อนะครับ